ก็สวัสดีฮะพบกับผมอีกแล้วนะฮะฟรอนเดอร์จ้าครับช่องนี้เป็นคลิปแรกครับ ถ้าใครเคย ผมเคยทำคลิปนะครับ ทำคลิปมาก่อนนะแต่ว่า ไม่ใช่ช่องนี้นะครับช่องก่อน ผมเปลี่ยนช่องนะครับ โอเคครับผมเปลี่ยนช่องนะ มาดูกันนะครับผมจะพามาเล่น เกมนะฮะ เกม คอยมาสเตอร์ นะฮะ ช่องผมทำเกี่ยวกับช่องเกมนะครับ ทำเกี่ยวกับช่องเกมนะ ก็ มีทุกเกมครับ เขาว่าจะทำทุกเกมเลยนะแต่ว่า ไม่ใช่การพนันนะแต่ว่าเป็นเกมแบบว่า เล่นเพื่อความสนุกสนานครับ วันนี้ก็จะพามาดูเกม คอยมาสเตอร์นะ นี่นะ นี่ฮะ เป็นเกมเกี่ยวกับการ spin ครับหมูหาเงินนะฮะผมเรียกว่าหมูหาเงิน spin ลงไปนะ ก็มีเหรียญมีอะไรมากมายนะฮะ เล่นคลายเครียดนะฮะ วิธีการเล่นก็ spin ไปเรื่อยครับ ถ้าได้ค้อน ก็หมายความว่า ได้ไปโจมตีหมู่บ้านอื่นนะครับ ครับผม ก็เล่นคลายเครียดได้นะครับ แล้วก็ อะไรนะแล้วก็ ผมจะทำเกี่ยวกับ เกมนะฮะแฮกเกมด้วยอย่างนี้นะฮะถ้าใครอยากได้เกมอะไรก็ขอมาได้เลยนะฮะ วันหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ หาสปินนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ สอนหาสปินนะเกมนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ ไปดูว่า สุนัขจิ้งจอกตัวนี้มันหิวข้าวนะ ก็ให้อาหารเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคนะฮะ พอให้อาหารเขาเขาก็กลับมาได้ร่าเริงเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กดสปินต่อนะฮะ เป็นเกมที่เล่นคลายเครียดได้นะครับ ครับผม ฝาก กดไลค์กดติดตามหน่อยนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับผม ก็ทำมานานแล้วนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนช่องฮะ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะ ฮะ พาไปดูหมู่บ้านผมนะ พาไปดูหมู่บ้านผมแป๊บนึง ผมไม่สร้างหมู่บ้านต่อนะ สำหรับเกมนี้ผมไม่สร้างหมู่บ้านต่อ ผมจะไปสปินอย่างเดียวนะ สมมติว่าถ้าท่านผู้ชมอยากได้ อะไรนะ สปินเยอะๆนะฮะ ไม่ยากครับก็ไป ก็รอนะฮะ รอก่อนสักชั่วโมง2ชั่วโมงชั่วโมงละ5สปินอย่างงี้นะฮะ ชั่วโมงละอาจจะ5 สปินอย่างเงี้ย ก็ได้ละ ครับผม โอเคนะฮะ ขอบคุณนะครับที่รับชมสำหรับคลิปแรกนะฮะ คลิปต่อไปอาจจะเป็นเกม ต่อสู้บ้างฮะตอนนี้ แต่วันนี้ก็คงจะเป็น เกมคาสิโนนะขอบคุณนะครับผมที่รับชมขอบคุณนะ